ได้เห็นผู้นำหญิงในระดับโลกประกาศอำลาตำแหน่งไปอีกหนึ่งคนนะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือจาซินดา อาร์เดิร์น นายกรัฐมนตรีนิวซีแลนด์ที่ระบุว่าหมดพลังในการทำงานในฐานะที่เป็นผู้นำของประเทศแล้ว ล่าสุดที่เห็นอยู่นี้ก็คือนิโคลา สเตอร์เจียน ซึ่งเป็นผู้นำของสกอตแลนด์ เธอประกาศว่าหมดพลังเช่นเดียวกันในการทำหน้าที่ หลังจากที่รับหน้าที่เป็นผู้นำผู้หญิงคนแรกของสกอตแลนด์มาตลอดช่วง แปด ปีที่ผ่านมา แล้วนิโคลาเป็นใครมีความสำคัญอย่างไรกับการเมืองของสกอตแลนด์และสหราชอาณาจักร ติดตามรายงานจากคุณชลันทรโยธาสมุทรค่ะ
And so today I am announcing my intention to step down as First Minister and leader of my party. I asked the National Secretary of the S N P to begin the process of electing
นิโคลา ส เตอร์เจียน ผู้นำสกอตแลนด์วัย ห้าสิบสอง
a new party leader,
ที่ดำรงตำแหน่งยาวนานที่สุดกว่าแปด
and I will remain in office until my successor is elected.
ปี ประกาศลาออกจาก ตำแหน่ง สเตอร์เจียนให้เหตุผล
Complainers. But before I do, I have a couple of very specific questions.
การลาออก ว่ามาจากหน้าที่และความ รักต่อพรรคและ
Is simple.
ประเทศ
A number of women,
ย้ำการตัดสินใจไม่
First Minister,
ได้มาจากแรง
I wonder if I can take you back
กดดันระยะสั้นแต่มา
to in this or anything else to be infallible.
จากการไตร่ตรองเป็นเวลานาน
I have searched my soul on all of this
พร้อมระบุ ว่าการ ทำหน้าที่ผู้นำที่ดี
many, many times over.
คือรู้ว่าเมื่อไหร่ต้องหลีกทาง ให้คนอื่น
It may very well be that I didn't get everything.
อีกหนึ่งเหตุผลที่หลายฝ่ายจับตา
Do, but my
คือการที่สเตอร์เจียน ผู้ชูธงเรื่องการแยกตัวเป็นอิสระของสกอตแลนด์จากสหราชอาณาจักร ต้องเผชิญแรงกดดันจากทั้งฝ่ายสนับสนุนและแรงต้านจากลอนดอน
We are at a critical moment. The blocking of a referendum as the accepted constitutional route to independence is a democratic outrage. But it puts the onus on us to decide how Scottish democracy will be protected and to ensure that the will of the Scottish people prevails.
นิโคลา สเตอร์เจียน เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ที่เมืองแอชเชอร์ ทางตะวันตกเฉียงใต้ของสกอตแลนด์ ในช่วงที่เธอเรียกว่าเป็นยุคมืดของมาร์กาเร็ต เทตเชอร์ เธอเข้าเป็นสมาชิกพรรคชาติสกอต หรือ เอส เอ็น พี ตั้งแต่อายุ สิบหก ให้เหตุผลในการเลือกเดินเส้นทางการเมือง ว่าเพราะไม่เห็นด้วยกับนโยบายของเทตเชอร์ ผู้นำหญิง คนแรกของอังกฤษ
The other plank in Labour's strategy, we're told,
และเรียกเทตเชอร์ ว่าเป็นหนึ่ง ในแรงผลักดันของเธอ
is to have a long campaign.
นิโคลา สเตอร์เจียน เริ่มเส้นทางการเมืองในฐานะทีมหาเสียงให้กับพรรค กับเป้าหมายที่ไม่เคยเปลี่ยน คือเคลื่อนไหวเรื่องการแยกตัวเป็นอิสระของสกอตแลนด์
Uh, thank you, Presiding Officer.
เธอเข้ามา ทำงานการเมืองเต็ม ตัว
Today I'm asking Parliament to endorse a basic from opposition parties today
หลังได้รับเลือกเป็นสมาชิกรัฐสภาสกอตแลนด์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
about the fact this debate is taking place at all.
สกอตแลนด์มีระบบรัฐสภาเป็นของตนเอง ผู้นำสกอตแลนด์มี
The problem with Ruth Davidson uh, standing up here
ตำแหน่ง First Minister
uh, that threatens the reputation and the integrity of Scotland
เทียบเท่ากับนายก รัฐมนตรี หลังพรรค เอส เอ็น พี ชนะการเลือกตั้งในปี สองพันสิบเอ็ด สเตอร์เจียนเข้ามา ทำหน้าที่ผู้วาง
Good morning, ladies and gentlemen.
about Scotland
แผนการทำประชามติ แยกตัวเป็นอิสระของสกอตแลนด์
should be taken here in Scotland by
White paper which was put before the Scottish Argue that.
พร้อมกับฉายา Yes Minister
What I would argue and, uh, and accept, though,
รัฐมนตรี ผู้สนับสนุน การแยกตัวเป็น อิสระ
generate income uh, as Our message to the people of Scotland is this. Take the opportunity to read Scotland's future. As of today, Scotland's future really is in Scotland's hands.
อเล็กซ์ แซมมอน ผู้นำสกอตแลนด์ และหัวหน้าพรรค เอส เอ็น พี ณ เวลานั้น ลาออกหลังพ่ายแพ้ในการทำประชามติแยกตัวเป็นอิสระของสกอตแลนด์ ส่งผลให้นิโคลา สเตอร์เจียน ก้าวขึ้นมาดำรงตำแหน่งผู้นำหญิงคนแรกของสกอตแลนด์ ตลอดการดำรงตำแหน่งกว่า แปด ปี กับนายกรัฐมนตรีสหราชอาณาจักร ห้า คน ไม่มีใครสนับสนุนการทำประชามติหนที่สองของสกอตแลนด์ และความพยายามเดินหน้าเรื่องนี้ผ่านศาลฎีกาก็ไม่เป็นผล อีกหนึ่งนโยบายภายใต้การผลักดันของสเตอร์เจียน คือการให้กลุ่มคนข้ามเพศในสกอตแลนด์ เปลี่ยนเพศได้ตามกฎหมาย ก็ถูกสหราชอาณาจักรตีตก แต่การขับเคลื่อนเรื่องนี้กลับทำให้เธอเผชิญกระแสตอบกลับเชิงลบ และการ เรียกร้องให้สเตอร์
Of any prisoner to give details of where they are being incarcerated.
เจียนลาออก หลังฝ่าย บริหารของสกอตแลนด์ ไม่สามารถตอบคำถามกรณีคำตัดสิน
Officer, can I, uh, of course...
ให้ส่งผู้ต้องหาหญิงข้ามเพศ ไอราไบซัน ที่ก่อคดีข่มขืนสองคดี ไปคุมขังในเรือนจำนักโทษหญิง
I didn't recognise you under your mask.
แม้การหาตัวผู้ที่จะเข้ามาดำรงตำแหน่งแทนนิโคลา สเตอร์เจียนจะยังไม่ลงตัว แต่ผู้ที่จะมารับไม้ต่อ หนีไม่พ้นเผือกร้อน และแรงกดดันในสองประเด็นหลัก คือสถานะของสกอตแลนด์ และกฎหมายรับรองเพศสภาพ ชลันทรโยธาสมุทร Thai PBS รายงาน